ครอบครัวของผมค้าขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผมช่วยพ่อแม่ค้าขาย ในแต่ละวันคุณแม่ให้เงินมาโรงเรียน ห้าสิบ บาท แล้วผมจะนำเงิน สิบห้า บาท มาออมไว้ที่ธนาคารโรงเรียน ที่เหลือผมจะใช้จ่ายในแต่ละวัน ตอนนี้ผมมีจำนวนเงินฝากไว้ประมาณ สามพัน กว่าบาท ก่อนที่ผมเรียนจบ ผมคงมีเงินออมมากพอที่จะซื้อแซกโซโฟนครับ
ผมอยากมีอนาคตที่ดี อยากเรียนสูงๆ เพื่อที่จะได้มีงานทำและเลี้ยงครอบครัวได้ ผมรู้ว่าการเรียนต้องใช้เงินเยอะ ผมจึงต้องวางแผนการออมเงินครับ การลดรายจ่ายของผมก็คือ ผมและครอบครัวได้ปลูกผักกินเอง และผมยังได้ช่วยรดน้ำผักทุกวันเช้าเย็น การเพิ่มรายได้ของผมก็คือ ผมมีความสามารถในการทำเค้กกล้วยหอม ผมทำเค้กกล้วยหอมมาจำหน่ายที่สหกรณ์โรงเรียน และคุณครูที่สนใจ เงินกำไรที่ผมได้ ผมก็จะนำไปฝากโรงเรียนธนาคารครับ
ทางที่จะเพิ่มเงินออมให้แก่บุคคลอาจทำได้โดยการพยายามหาทางเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น โดยการทำงานให้มากขึ้น ใช้เวลาว่างในการหารายได้พิเศษ หรือการปรับปรุงงานที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพมีรายได้สูงขึ้นเป็นต้น เงินออมเป็นปัจจัยที่จะทำให้เป้าหมาย ซึ่งเรากำหนดไว้ในอนาคตบรรลุวัตถุประสงค์ เงินออมยังใช้สำหรับแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนทางการเงิน โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาของเราได้ตระหนักถึงความสำคัญของการออม โดยได้จัดตั้งธนาคารโรงเรียน อีกทั้งส่งเสริมให้การออมเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือรักการออม
กลยุทธ์การออมของธนาคารโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาเรานะคะ อะอย่างเช่นวันเด็กนะคะก็จะมีโปรโมชั่นว่าฝากหนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยก็จะได้กระเป๋าใส่ดินสอนะคะ ฝากสองร้อยถึงสองร้อยเก้าสิบเก้าก็จะได้ออมสิน คุณครูนี่ก็จะเรทสูงนิดนึงนะคะก็ฝากห้าร้อยถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะได้กระเป๋าใส่เหรียญผ้าขาวม้านะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่คือกลยุทธ์การออมของเราอีกอันนึงก็คือ ทุกเดือนนะคะธนาคารของเรานี่ก็จะ จัด สถิตินักออมสิบลำดับ ทั้งคุณครูและนักเรียนนะคะก็จะมีการมอบเกียรติบัตร ยอดนักออมนะคะแล้วก็ก็จะมีของรางวัลจากธนาคารด้วยเราจัดเป็นประจำทุกเดือนนะคะซึ่งเป็นแรงจูงใจและก็ส่งเสริมกระตุ้นให้เด็กเราได้ มีคุณธรรมในเรื่องของการประหยัดและออมรู้จักคุณค่าของเงิน และก็ใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
ครับเรื่องการใช้เงินนี่สำคัญมากเพราะว่า เราถือว่าถ้าเรารู้จักใช้เงินเป็นตั้งแต่เด็กเดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีเป็นคนที่ไม่มีปัญหาด้านการเงิน อาจจะมีเงินเก็บเงินก้อนเผื่อว่าจะลงทุนในอนาคตซึ่งก็พยายามสอนลูกอยู่เสมอว่า ครับการที่เราจะเพิ่มรายได้จะมีเงินเก็บให้มากขึ้นหนึ่งเราก็ต้องลดลดรายลดลดรายจ่ายลงให้มากที่สุดแล้วก็เพิ่มรายได้ แต่ว่าถ้าเรายังเรียนหนังสืออยู่เราไม่มีรายได้พ่อแม่ให้ อย่างอาทิตย์ละสองร้อยห้าสิบเนี่ย ก็ให้บริหารจัดการว่าเราต้องใช้เท่าไหร่วันหนึ่งเขาบอกเขาใช้วันละยี่สิบห้าบาทอีกสิบห้าบาทเขาก็เก็บออม ครับวันไหนที่เขามาค้าขายช่วยขายกาแฟหรือขาย ปุ๋ยช่วยก็ให้ตังค์เขาก็จะเก็บของเขา แล้วก็ฝากออมที่โรงเรียน
แม่เขามาบ้านก็เลยมาหัดเฮ็ดขนมค่ะให้มีวิชาติดตัวให้ลูกได้ไปงั้นหาเงินหาคำตอนนั้นซื้อเชียงอบเชียงหยังไม่ลูกแล้วค่ะ ให้ลูกมาหัดเฮ็ดขนมเลยส่งพอได้เก็บเงินเรื่อยไปค่ะจะมาตอนที่เรียนจบ แม่ก็ว่าขายขนมได้แล้วให้เอาเงินไปฝากให้ไปเก็บไว้ ไปภายภาคหน้าใครใหญ่มาที่บ่มีเงินตัวเรียนตัวเรียนที่จบที่บ่มีเงินส่งค่ะ อยากให้เรียนไปสูงๆนะคะให้ได้ให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายพุ่นแล้วนะ <laughs> เรียนไปได้เรียนต่อพอเขาที่ส่งเรียนต่อไปเรื่อยๆนั่นค่ะ
ความฝันนั้นมีด้วยกันทุกคน แต่จะมีใครสักกี่คนที่ไปถึงฝั่งฝันนั้น สำหรับผมการออมเป็นรากฐานที่จะทำให้ผมไปถึงฝั่งฝันได้ครับ
อนาคตผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตผม แต่ผมสามารถสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตผมได้ด้วยการออมครับ